Food is ready. Your food is ready นะคะ อาหารของลูกพร้อมแล้วค่ะ อาหารของลูกพร้อมแล้วค่ะ ประโยคนี้นะคะ ถ้าเราจะเฉพาะเจาะจงว่าเป็นมื้อไหนเราเปลี่ยนได้เลยนะคะ อย่างเช่น Your breakfast is ready. เป็น your breakfast is ready ก็ได้นะคะ ก็คืออาหารเช้าพร้อมแล้ว อาหารเช้าพร้อมแล้วลูกนะคะ ถ้าเป็นมื้อกลางวันนะคะ มื้อกลางวันเราก็เปลี่ยนเป็น your lunch is ready ก็คือแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้ามื้อเย็นล่ะ เราก็เปลี่ยนเป็น your dinner is ready นะคะ ก็เป็นมื้อเย็นพร้อมแล้วลูกแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะได้ใช้ประโยคให้หลากหลายเนาะ จะได้ไม่ต้องพูดแบบอย่างเดิมตลอดนะคะ ทุกๆวันนะ ถัดมานะคะ ประโยคที่ 5 It's shower time. It's shower time. ได้เวลาอาบน้ำแล้ว ได้เวลาอาบน้ำแล้วลูกนะคะ ประโยคนี้นะคะ shower คำว่า shower นะคะ มันเป็นลักษณะการอาบน้ำที่เป็นแบบฝักบัวนะคะ เป็นแบบฝักบัว It's shower time แล้วถ้าเป็นแบบในอ่างล่ะ ถ้าเป็นแบบในอ่าง เราก็จะใช้ว่า it's bath time นะคะ It's bath time แบบนี้นะคะ ถ้าแบบฝักบัวนะคะ ก็คือ it's shower time ถ้าเป็นแบบในอ่างนะคะ ก็คือ it's bath time นะคะ อย่างถ้าเป็นลูกแบบเป็นเด็กเล็กๆอะค่ะ ลูกเล็กๆ คือเราไม่จำเป็นต้องแบบอ่างอาบน้ำอะไรขนาดนั้นนะ ถ้ามันเป็นแบบกะละมัง เป็นอ่างเล็กๆ อ่างอาบน้ำเด็กแบบนี้นะคะ ก็ใช้ว่า it's bath time ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบอ่างอาบน้ำใหญ่ๆ แบบในโรงแรมอะไรแบบนั้นนะคะ ถัดมานะคะ ประโยคที่ 6 นะคะ ประโยคที่ 6 It's time for a bath. It's time for a bath. ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะคะ ประโยคนี้ก็คือเป็นแบบอาบในอ่างเนาะ เราก็สลับได้เช่นเดียวกันนะคะ เราสลับเป็น It's time for a shower แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีอ่างที่บ้าน ถ้าเราไม่มีอ่างอาบน้ำที่บ้าน เราก็ใช้เป็น It's time for a shower. It's time for a bath. It's time for a shower ก็คือได้เวลาอาบน้ำแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ